หมอกจะหมอก หมอกท่วมบ้านท่วมเมืองค่ะ พุ่นน่ะ สิไปเข้าป่าเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ ไปกับยายโคกเขียวเด้อจ้ะเด้อ ยายถ่ายหมอกปันเบิ่งทางไปเก็บเห็ดจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะเด้อ เจอแล้วจ้า เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลค่ะ เอาจ้ะเอา เนาะ เห็ดอึดเหรอเด้อจ้ะเด้อ ดอกแรกได้เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยพุ่น นู่นอีกจ้ะ นู่นอีกจ้ะ นู่นอีกค่ะ ดอกสวยๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาล เดี๋ยวค่ะตัดขาทีหลังเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เดินเดี่ยวเด้อค่ะเด้อ มาผู้เดียวจ้ะ สวัสดีอีกรอบเด้อจ้ะ สวัสดีสุขุสุคนค่ะ เก็บเห็ดอีกแล้วจ้า อุ้ยสวยจ้ะ ขาใหญ่ๆอวบๆ นี่อีกสองดอกจ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ อีกหนึ่งดอก นี่ค่ะ เห็ดยังงามอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะ พอได้เก็บอยู่เด้อ ป่าหินเด่น หินเด่นเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ เนาะ เห็ดผึ้งหวานยังไม่เห็นจักดอกอยู่จ้ะ นี่ หนึ่งดอกสวยๆเลยค่ะ สอง สาม หกดอกจ้ะ จุ่มเดียวนี่ นั่นค่ะ เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาล หกดอก งามๆเลยค่ะ อืม ได้เยอะแล้วจ้ะ เดี๋ยวจังตัดขาเนาะค่ะเนาะ ป่าเดียวพันได้ไปใส่จ้ะนี่ หาต่อจ้ะ หาต่อ
ตัดขาเห็ดจ้ะยายใส่ถุงมือแล้ว นี่ค่ะ เตรียมใส่ถุงมือตัดขาเห็ดนะจ๊ะเนาะ อุ้ยดอกสวยๆ สวยงามจ้ะ เห็ดนาเลยอะเหลือครึ่งเดียว พอดีเก็บอยู่จ้ะเห็ดผึ้งหมวกน้ำตาล มีให้เก็บ อร่อยเหมือนกัน แซ่บคือกันนะจ้ะเด้อ สิแกงสิหนึ่งสิ อบแห้งไว้เห็ดซอสสีหอมๆจ้ะ เสียงคนขี่จักรยานผ่านจ้ะ ป่ายายชินป่าแล้วยายก็บ่ย้านเนาะจ้ะยายก็มาผู้เดียวได้ สวยงามเลยจ้ะ ดอกอวบๆแต่เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลนี่เนาะค่ะ ถ้าอบแห้งใส่เตาอบเนาะจ้ะ แต่ว่าเปลืองไฟหน่อยๆ หอมค่ะนี่ ทำซอสสินะ หอมกว่าเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ นั่นค่ะ เก็บเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดอกนี้ยายบ่เอาดอกเนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้เนาะ ปล่อยไว้เป็น เป็นสปอร์ เป็นเชื้อต่อไปนะจ๊ะ ปีต่อไปเอาดอกนี้สวยๆค่ะ เห็ดผึ้งแม่มด สวยมาก นี่จ้ะ งามค่ะงาม
เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้า โอ้ยดีใจค่ะ ดีใจ นี่ โอ้ยดอกแรกของวันนี้คิดว่าจะไม่เจอซะแล้วจ้ะ เห็ดก็เริ่มเอิดแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็ดเริ่มไม่มีเห็ดแล้วจ้า นี่ค่ะ ว้า ย่างตั้งโดน สามป่าจ้ะ เห็นหนึ่งดอกแล้วค่ะ มันหมานจ้ะ มันหมาน ดีใจแล้วจ้ะ เห็นเห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะ มาจ้ะ มา เก็บกับยายเด้อ เกาลักสวยๆจ้า นี่ค่ะ คนอีกดอก นี่อีกดอกจ้ะ โอ้ย หอยคนหามุนอุ้ยปุ้ยจ้ะ ทุกคนเอ้ย ยายก็เว้าแล้วเว้าอีกคลิปใดก็ได้ มุนแตกอุ้ยปุ้ยจ้ะ แต่ก็ยังพอมีให้เก็บ พอมีให้เก็บอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตัดขาเลยจ้ะ ตัดขาเลยค่ะ ยังสวยๆอยู่เลยค่ะ นี่ ได้เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งค่ะ แม่มดหนึ่งดอก นั่นจ้ะ ยายเดินผ่านเห็ด <laughs> เดินกายเห็ดจ้ะนี่ ป่านี่ป่าที่หาจ้ะ ได้สองดอกแล้วค่ะ นะ มา มา ลุ้นกับยายจ้ะ ลุ้นกับยาย โอ้ พอเจอก็สวยอยู่จ้ะ นั่น สวยๆ มาค่ะ <laughs> ได้ดอกนี่ ดอกงามๆ ปาดขาจ้ะ อารมณ์ปาดอันขาเห็ดผึ้งหวานนี่จ้ะ ปานปาดหัวมันเผาเด้อค่ะเด้อ มันแก้วนะจ้ะ อารมณ์เหมือนกันเลยแบบปาดหัวมันแก้วมันเผานั่นแหละจ้ะ ค่ะค่ะ นะ โอเค ฝนตกห้ามยายบ่นี่ นี่ค่ะ เจออีกแล้วหนึ่งดอก ย่างผ่านไปผ่านมา โอ้ขามาโค้งงดงอคอเขียวแท้นี่ <laughs> ปานแอกจ้ะทุกคน นี่จ้ะ <laughs> นี่ค่ะ โอเค ขายังแน่นๆจ้ะ เกือบผ่าน มื้อนี้จะเอาเมื่ออบแห้งจ้ะ อบแห้งป่นไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ได้บ่หลายจ้ะ ป่นแห้งๆ แซ่บเด้อจ้ะเด้อ แจ่วเห็ดนั่นแหละจ้ะ นั่นจ้ะ มาโลลิน นี่ค่ะ <laughs> ดอกนี้หน่อยนะฮะ เพิ่นย่างนำทางบ่ได้เป็นตาย้านดอกเด้อป่า พ่อหลายหลายหมู่อยู่จ้ะ นี่ค่ะ ลอดตาเพิ่น โอ้ย เอาได้บ่พี่น้อง ขอเบิ่งกันเด้อ ปาดขาบางยาว โอ้ย มืออบจ้ะ มืออบได้อยู่ค่ะ ฮะ เคาะสปอ โอ้ย คนย่างมาสั่น ตัดขาเลยจ้ะ โอ้ พอดีเป็นขนมปัง นี่ค่ะ โอ้ ขายังสวยๆ อืม ปาดขายังงามมากจ้ะ นี่ พอประมาณห้า สามกลุ่มสี่กลุ่มเนาะจ้ะ มื้อนี้หาเห็ดคนหาเห็ดจ้ะ ปูป้าพ่อเฒ่า แม่เฒ่าเด็กน้อย นี่จ้ะ ประมาณเจ็ดแปดคนนี่ล่ะ สามสี่กลุ่ม นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่ เจอแล้ว เจอแล้ว สองดอกค่ะ สองดอก นี่สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยจ้ะ เพิ่นหยุดถามเนาะค่ะเนาะ นี่ จ้ะ เพิ่นหยุดถามจ้ะ บางนึงนี่ เอาออกไปให้เพิ่นเบิ่ง มาค่ะ มาตัดขา กะธรรมดาเนาะจ้ะ เพิ่นก็หวังดี เพิ่นก็บอกว่าให้ตัดขาเห็ดใส่ดิน แต่เท่าที่ยายเรียนรู้มาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้จับเห็ดหมุนๆ คือยายเก็บหั่นล่ะจ้ะ แล้วก็จั่งลกเห็ดขึ้น แล้วก็รีบถมเชื้อเพิ่นไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าเท่าที่ยายเรียนมานี่ สิบ สิบนาที ห้านาที หรือว่า สามนาทีเนาะจ้ะ เฮาอันลกเห็ดขึ้นมาจากดิน เชื้อเห็ดอันเพิ่นสิตายแล้วฟ้าวปิด เพิ่นจั่งให้ฟ้าวปิดรูเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ผู้ถนัดดอกค่ะ คนอันฝรั่งเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็หวังดีนำเฮา บ่ได้เครียดให้เพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ก็ขอบคุณเพิ่น บ้านเพิ่นมาสามคน พ่อใหญ่อันหนึ่งเพิ่นก็ว่า เธอ เธอทำถูกต้องว่าซั่น ต้องถอนเชื้อเห็ด ถอนเห็ดขึ้น แล้วก็จั่งถมเชื้อไว้ลาวว่า ถูกแล้ว เธอเรียนมาถูกแล้ว ยายก็เรียนรู้เด้อจ้ะเด้อ ยายเรียนซะก่อนเด้อค่ะเด้อ ก่อนยายสิมาได้มาเก็บเห็ดนี่จ้ะ นี่ค่ะ พุ้นล่ะจ้ะ ขออภัยเด้อ ยายบ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นเด้อนี่เด้อ <laughs> กินอิ่มจ้ะ กินอิ่มพุ้นล่ะ อ่ะ ขอโทษ ขออภัย ไปไปไป ไปแล้วจ้ะคุณ ตัวใหญ่คัก เขียด พักกินข้าวจ้ะ พักกินข้าว เดินเดี่ยว กินคนเดียวจ้ะ นี่ มาเด้อ กินข้าวนำยายเด้อ พักเมื่อยจ้ะ สุคนได้เครื่องกระตาแล้ว กระตาใหญ่ๆนี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวานก็ได้พอประมาณเนาะจ้ะเนาะ แล้วยายเก็บเอาเห็ดไข่หมกจ้ะ ไข่หมก เห็ดเกลือ เห็ดผึ้งหมวกน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ กินข้าวนำยายเด้อ มื้อนี้วันเกิดเจ้าของค่ะ Happy birthday to me <laughs> เออ นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียว อันทอดหมู ตำแจ่ว แฟนว่าฉันรู้ว่าเธออยากไปป่า เดี๋ยวฉันก็เซ็งวันเกิดฉันสิไปส่งว่าซั่น เพิ่นมาส่งแต่เช้าพุ่นค่ะ ยายก็เดินเดี่ยวเลยค่ะ ม่วนเป็นม่วนจ้ะ ผู้เดียวก็ได้ มาจ้ะมา กินข้าวกับยายเนาะค่ะเนาะ กดอันอย่าลืมกดอันติดตามให้ยายหน่อยเด้อ เป็นของขวัญวันเกิดให้ยายเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ พุ่นน่ะค่ะ ใต้ต้นสนพุ่นน่ะ จกจก เห็นแต่ฮอยตัดขาค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะเห็นแต่ฮอยตัดขา รอยตัดขา โอ้ งามจ้ะงาม นานๆเจอดอกจ้ะ แต่ว่าสวย สงสัยสิได้แกงแล้วค่ะ บ่ได้ป่นดอกจ้ะ <laughs> ตอนแรกว่าสิป่นไปปันเอื้อยเพิ่นกิน อาจสิได้นึ่งได้แกงแล้วล่ะจ้ะ เฮ็ดเบิดแล้วเด้อค่ะ เบิ่งทรงเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็บ่แน่ มาหาก็สิได้กินอยู่ดอกค่ะ นี่จ้ะ จักไม้ยายเป็นหยัง ดับๆปิดๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ขาคอลงง่อง ฮะ ไม้ปิด ปิดปิดเปิดเปิด มาจ้ะ ตัดขาจ้ะ สงสัยแบตเตอรี่เบิดจ้ะทุกคน ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่มีเสียงจังใดก็ได้เด้อ ขออภัยมากๆจ้ะ เดี๋ยวแฟนก็สิมารับเลยจ้ะ เพิ่นสิไปซื้อของ แวะมารับซะก่อนจังไปจ้ะ อุ้ย เห็ดความอยากออกจ้ะทุกคน พูดอะ พูดอะ เก่งเก่งเก่ง ลอดตาเพิ่น เนี่ย อืม สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวจังตัดขาเนาะจ้ะเนาะ แบตเตอรี่ไมโครโฟนเบิดจ้ะ แม่นบ่นี่เห็ด ว้าย แม่นอีหลี นี่ค่ะ สวยๆเลยจ้ะ ว้าว ดอกงามค่ะ ออกเมื่อแล้วจ้ะ ฮะ ทางออกค่ะ ทางออก ได้นางเอกกลับบ้านติดมือไปด้วย อ่า กระเซ็งเก็บบัวถากจ้ะ กระเซ็งวันเกิดจ้ะ Happy birthday to me เด้อค่ะ เฮ็ดดอกบักใหญ่ขายาวๆ โอ้ย พ่อใหญ่โทรเข้ามา มารับแล้วจ้ะ โอ้ย ขายังสวยๆ อืม มีแมลงนิดหน่อย ซ่อมที่บ้านจ้ะ อ้าว เพิ่นออกอยู่ เห็ดก็ได้ คันว่าสิเบิดก็ได้เนาะจ้ะ นี่ ได้เก็บอยู่ค่ะทุกคน มาค่ะ มา พัวๆเลย ไม่มีใหม่เนาะจ้ะเนาะ ใช่แล้วดอกหนึ่งพุ่นจนเถินอยู่พุ่นจ้ะเห็ดผึ้งเก๋าลัคดอกงามๆค่ะทุกคนน่ะนี่จ้ะนี่โอ้ยเสียงเครื่องบินจ้ะทุกคนยายได้มาถ่ายผลงานให้เบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะได้หลายเติบจ้ะนี่ค่ะเห็ดผึ้งหวานกะว่าแม่นเพิ่นสิเบิดแล้วผัดยังอันยังมีมีแต่ดอกงามๆอยู่ค่ะนี่จ้ะทีแรกก็ว่ามันสิบ่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะเก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบยายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกอันคำติชมเนาะจ้ะมีน้องผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่ายายเจ้าอย่าส่ายหลายว่าซั่นเนาะต้องขอขอบคุณมากๆเด้อจ้ะเด้อที่ติชมยายเข้ามานะคะขอบคุณมากค่ะยายก็จะได้ปรับปรุงตัวเองเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อทั้งไทยทั้งลาวจ้ะบางครั้งก็เห็นเห็ดก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะลืมมาเจ้าของถ่ายกล้องเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยจ้ะไผมาพ้ออันคลิปใหม่ยายๆกะกดเป็นของขวัญวันเกิดให้แหน่เด้อจ้ะกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะอยู่เย็นเป็นสุขจ้ะสวัสดีค่ะ